ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ของช่อง SL no1 ทุกทุกท่านด้วยนะคะซีขาสวัสดีกันในรอบเย็นๆ มาค่ะวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมโรม่ากันอีกเช่นเคยนะคะเนาะหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปไปหลายวันนะคะซีขาเอามาวันนี้ก็มาจัดกันสักหน่อยแล้วกันนะคะในทุน หนึ่งพัน คะแนนนะคะ มาขอให้แตกขอให้ปังๆแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เนาะซีขา มาทุนพันวันนี้นะคะมาจัดเบทสี่สิบห้าเลยแล้วกันนะคะสิบรอบ เอฟ ซี ขาก่อนจะไปรับชมรับฟังกันยังไง ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปกับช่อง SL no1 ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับซองบีด้วยนะสิคะเอามาลองดูแล้วกันนะคะ ไปแบบธรรมดาก่อนเลยนะคะ เปิดล้างหน้าเรียกรายแล้วกันนะสิบรอบกับเบสสี่สิบห้าค่ะ เอามา จะปังไหมพี่จ๋าวันนี้ก็ทุนหนาแล้วสิคะทุนหนาเนาะเดี๋ยวจะถ้ารอดยังไงนะคะ เดี๋ยวโดดเบ็ดหนักให้นะสินะเบ็ดร้อยห้าสิบอะไรไปเนาะ <coughs> ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะคะพี่คะ SL no1 เนาะก็ใกล้จะถึงพัน sub แล้วนะคะพี่คะอย่างที่ซองบีเคยบอกมาว่าพัน sub เมื่อไหร่ปล่อยซองหนักๆให้นะคะ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านช่วยดันให้หนูด้วยนะช่วยดันให้หนูด้วย เอามาสวยงามเต็มเครื่องไปหนึ่งดอกค่ะอุ้ยชื่นใจพี่จ๋า มาเต็มเครื่องแล้วชื่นใจนะคะ เอามาถือว่าในสิบหมุนของเรานะคะ ได้ผลดีอยู่ มาเลยอีกสี่รอบอุ้ยโบนัสเกือบลง มีต่อไหมพี่จ๋าลายแถมมีต่อไหมอ่ะสวยค่ะ เฮ้ย มันก็เปิดหน้ามาก็ถือว่าโอเคอยู่นะ <laughs> เออถือว่าโอเคอยู่นะสินะ มายังไงก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ประคองสักเออหลักสองร้อย สามร้อยวิวให้หนูหน่อยเถอะ เอฟ ซี ขาไม่รู้ว่า เอฟ ซี ยังอยู่นะเก้าร้อยกว่า sub เนี่ย เอฟ ซี ขาเขายังแบบ เขายังแบบรับชมอยู่หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เออ เอฟ ซี ขายอดวิวมันน้อยนะยอดวิวมันน้อย ยอดวิวตกเลยแหละเออ อามา เอฟ ซี ขาโดดไปเลยนะคะ bet ร้อยห้าสิบนะคะ bet ร้อยห้าสิบไปค่ะ สี่ห้าแล้วไปร้อยห้าสิบเลยนะดูซิว่าจะปังไหมเอ้ยติดอยู่พี่จ๋าติดอยู่ <laughs> ติดก็ถือว่าเออรอดนะคะซีขา อ่ามามีแถมอีกไหมข้างบนมีแถมอีกไหมพี่จ๋าขออีกสักดอกสองดอกเออ อ่ะมาไปต่อถือว่าแบบนี้เรายังไปต่อเบทร้อยห้าสิบได้ค่ะ โอ้ยโบนัสซ้ำจ้ะพี่จ๋าเบทร้อยห้าสิบครั้งที่สอง ครั้งที่สามค่ะ เต็มเครื่องหน่อยโอ้ยเอามายังดียังติดให้เนาะ ขอโล่หน่อยพี่จ๋าโล่ช่องสองสวยค่ะ เจอกันช่องสามว่ายังไงเอ่ยพี่จ๋าอีกสักทีหนึ่งโอ้ย ซ้ำไปค่ะ ไปต่อ อึ๊บมา มีอะไรต่อไหมมีอะไรต่อไหมมีอะไรต่อไหม ซ้ำต่อค่ะ อุ้ยโบนัสเกือบลงเอามาลงสลับเปิดเทอร์โบบ้างแล้วกัน bet ร้อยห้าสิบซ้ำจ้ะพี่จ๋าปุ้มปุ้มปุ้ม โอ้ยเอามาลงหกสิบก่อนแล้วกันพี่ขาตั้งหลักใหม่ โอ้โห ซ้ำจ้ะบทจะไม่ฟันเนาะไปต่อ เจ็ดสิบห้าไป อีกหนึ่งที เอ๊บเอามาดับเต็มเครื่องโอ้โหฟื้นฟื้นฟื้น เอฟ ซี ขาฟื้น โอ้ยกลัวว่าจะไม่รอดซะแล้ว เอาไม่เป็นไรไปต่อ bet เจ็ดสิบห้าค่ะ เออเอาหมุนช่องสามมา ซ้ำไป เออสวยงามจ้ะมีต่อไหมเอ่ยเอ้ยได้พี่สิงโตค่ะเอาหมุนช่องสามมาพี่จ๋า อ่ะไปค่ะ เออเอามามีอะไรต่อไหมมีอะไรต่อไหมบึ้มบัม เอามาพี่จ๋าจะกลับมาเท่าทุนแล้วนะคะดูสิว่าจะพอบวกกำไรไปได้ไหม ไปค่ะไปค่ะ เออ เอฟ ซี ค่ะก็เออใครที่ขอมานะคะว่าใช้ทุนเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวทรงบีมาจัดให้นะรอบนี้ขอจัดทุนหนาก่อนละกันนะจีค่ะเออขอจัดทุนหนาเบ็ดหนักก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวมาแก้ให้ใหม่เนาะ เออสวยงามจ้ะพี่จ๋าบึ้มบ้ามมีต่อยไหมเอ่ยอือหือ เอามาจะกลับมาเท่าทุนพันแล้วนะคะดูสิว่าจะดันบวกกำไรบ้างได้ไหมโอ้โหดูลายโอ้ย โบนัสลงให้หน่อยก็ไม่ได้อ่ะมาขยับเบ็ดร้อยห้าสิบไปค่ะ ซ้ำต่อพี่จ๋าปุ้ม อีกหนึ่งที่โอ้โหไม่ได้ว่ะ เอฟ ซี ค่ะเบ็ดร้อยห้าสิบไม่ได้อ่ะ โอ้โหเอาลงเบ็ดก่อน ร้อยห้าสิบตายอย่างเดียวเลยตอนนี้พี่จ๋า อ่ามีอะไรต่ออีกไหม โอ้โห bet bet ร้อยห้าสิบไม่ทำงานนะคะจีขาอย่าได้ไปนะ <laughs> อย่าได้ไปนะอุตส่าห์สะสมมาได้แล้วอะโอ้โหนักรบ เอออามายังยังบวกยังบวกอยู่ที่สองร้อยห้าสิบคะแนนน้อยสีขาเออโอ้ยพูดผิดพูดถูกแล้วกินจนเบอร์หมดแล้วนะคะฝากจนหลอนนะ <laughs> ซ้ำไปพี่จ๋า bet หกสิบเอาไม่มาขยับ bet เจ็ดสิบห้ายันหน้าไปเออเออมา ไม่สู้เลยนะถ้าแบบนี้ไม่สู้เลยนะบอกให้อ่าลงสี่สิบห้าก่อน เออเออเอามา <laughs> เออยังรอดอยู่ เอฟ ซี ขาแหมแต่เสียดายไม่มีลายแถมให้เลยเนาะอ่ะไปต่อไปต่อที่ bet สี่สิบห้าแล้วกันค่ะ โลช่องสองมาพี่จ๋า ซ้ำไปค่ะ บึ้มบึ้มบึ้มเต็มเครื่องหน่อยเออองุ่นช่องหนึ่งเอามาสวยงามก็เต็มเครื่องค่ะองุ่นว่าไงพี่จ๋าโอ้ยยังได้ฟื้นมาพี่จ๋า free spin ต้องมาแล้วเออเออองุ่นช่องหนึ่งมาพี่จ๋าห้าฟรี เอา เอฟ ซี ขารอดตายรอดตาย <laughs> เออเอามันนะนี่ มา เอฟ ซี ขาฟื้นบวกมาที่กาสามร้อยเก้าสิบคะแนนมาพร้อม free spin สี่ฟรีมาลุ้นกันว่าจะบวกกลับมาที่เท่าไหร่นะคะสำหรับ free spin เอามาสวยค่ะได้ต่ออยู่ เอฟ ซี จ้า <laughs> เออโอ้โหเอามายังดีแล้ว bet สี่สิบห้านี่แบบช่วยชีวิตสุดๆนะคะจีขา เออเออเต็มเครื่องค่ะ มาอีกหนึ่งรอบสุดท้าย เอ้ยโอ้โหได้มงกุฎด้วยอามายังดีแล้วสิขาหู ฟื้นแบบว่าถือว่าแบบโคตรสวยอะ เอฟ ซี ขาถือว่าฟื้นโคตรสวยอะบวกกลับมาที่หกร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนนะคะจีขาโอ้โหเออโอเคเลยแหละเอามายังได้ไปต่อนะจีขาขอลองขยับ bet หกสิบดูแล้วกันไปจ้ะ จะกลับจะพาไปถอนได้ไหมเนาะ ซ้ำไป อีกหนึ่งทีค่ะเออ เอามายังได้ดาบแจกันเต็มเครื่องมาพี่จ๋าเออเออสวยงามค่ะบึ้มบามเราเต็มเครื่องอีกดอกหนึ่งเออ เอามาได้ไปต่อ เอฟ ซี ขาเอ้ยมาบวกกลับมาที่ห้าร้อยสี่สิบคะแนนนะคะมาอีกสี่ free spin เอ้ย เอฟ ซี ขาวิท้ายๆมันว่ะ <laughs> หลังๆพอมีลุ้นนะคะจีขามาสี่ free spin รอบนี้ bet หกสิบนะคะมาลุ้นกัน เอฟ ซี ขาจะปังมากแค่ไหนเออเอาสวยงามจากบึ้มบัม ไปอีกสามรอบอีกสามรอบ บึมบัมโป๊ะบะเออดอกสุดท้ายเอ้ยสวยงามเต็มเครื่องเอา เอามาดอกสุดท้ายก็ได้เต็มเครื่องเลยสิคะมารอบนี้นะคะสวยงามอารามโบะนะคะบวกกลับมาที่เก้าร้อยแปดสิบคะแนนนะสิคะโอ้โหบวกมาบวกกำไรมาด้วยสิคะอีกห้าร้อยคะแนนแน่เอามาไปต่อจ้าแบบนี้ต้องไปต่อพี่ขาซ้ำไปค่ะดันเอากับอุ้ย สวยงาม bet หกสิบ สี่ห้าหกสิบ เอฟ ซี ขาบอกเลยว่ารอบเย็นวันนี้สี่ห้าหกสิบ โคตรปัง <laughs> แต่จะบอกว่าใครไปดูช่องทรงบีสายปั่นมา อ่ารอบเย็นนะคะแตกมานะ เอฟ ซี นะอันนั้นน่ะสูตรทางบ้านให้มานะคะแต่แต่ถือว่าโอเคเลยแหละ เอฟ ซี ขาถือว่าโอเคเลย สำหรับสูตรทางบ้านนะได้โบนัสด้วยนะคะ เอฟ ซี ขา วันนี้ ฟันโบนัสคือแบบสะใจโบนัสอ่าสิงโตไม่หลบนะคะสิงโตไม่หลบ เอามาไปต่อ bet เจ็ดสิบห้าค่ะ สองพัน คะแนนถึงไหมเนาะพี่จ๋าซ้ำไป เออ ได้อะไรวะหน้าไว <laughs> สิงโตหรืออะไรนะ เอฟ ซี ขามาดอกนี้สวยๆนะสี่ร้อยห้าสิบคะแนน ไปต่อจ้าพี่จ๋าไม่น่าเกินเอื้อมดาบช่องหนึ่ง ซ้ำค่ะ สองพัน คะแนนไปพี่จ๋าขอหน่อยเถอะบวกกำไรสักพันหนึ่งก็ยังดี โอ้ยเอามายังได้ เอฟ ซี ขาโล่เต็มเครื่องไปโอ้โห ใจกันไม่น่ามา อ่ะไปค่ะ ดูสิ เอฟ ซี ขาเราไม่ไปเบ็ดร้อยห้าสิบเราก็แตกได้เราก็ฟื้นได้พี่จ๋าเออเราก็แตกเราก็ฟื้นได้เอามาดอกนี้บวกมาอีกที่แปดร้อยห้าสิบคะแนน เอฟ ซี ขาโอ้ยเกินคาดเกินคาดไป สองพันห้าร้อย ได้ไหมเนี่ยอีกยี่สิบคะแนน <laughs> สองพันห้าร้อย ได้ไหมพี่จ๋าขอเถอะไป สองพันห้าร้อย หน่อย อือหือซ้ำไปจ้ะ สองพันห้าร้อย ร้อยห้าสิบหนึ่งที่โอ้โห ร้อยห้าสิบไม่ได้เรื่องจริงๆ เอฟ ซี เอ้ยดาบมาพี่จ๋าเต็มเครื่อง ซ้ำไปค่ะสุดท้ายไหม อาร์ เอฟ ซี ขาก็ได้ สองพัน คะแนนแล้วขอเอาที่ สองพัน คะแนนแล้วกันเนาะถือว่าเมื่อกี้นะคะทรงบีได้ดันแล้วนะคะได้ดันแล้วแต่ไปไม่ได้นะคะ โอ้โหอะไรยังมาอีกจ้า อืม เอามา เบสสิบห้าค่ะ อาเบสเจ็ดจะเป็นสุดท้ายและท้ายสุดของเราหรือเปล่าเบสหกเบสหกไม่ใช่เบสเจ็ดอ่ะโอเคสิค่ะก็ถือว่าสู้กันจนสำเร็จนะคะได้คืนกลับมาพร้อมบวกกำไรมาอีก หนึ่งพัน คะแนนเนาะก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ เอฟ ซี ขาถือว่าเมามันพอสมควรนะถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปให้กับช่อง SL no1 ด้วยนะคะซีขาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทรงบีด้วยนะคะอย่าลืมนะคะฝากดันยอด sub ยอดวิวให้ช่อง SL no1 ด้วยนะคะซีขาสิ่งที่สำคัญยังไงไม่แนะนำให้เล่นตามใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ